โมมีความสุขไหม ไม่มีฟุกแล้ว โมมีคนใหม่แล้วสิ รักกันดีนี่ ถึงฟุกเจ็บเว้ย แต่ก็ไม่เคย หมดใจเลยเว้ย ฟุกรักโมอยู่เสมอและรักตลอดมาด้วย ถ้าโมฟังคลิปนี้อยู่ ฟังให้จบนะ มีคนเคยบอกว่าให้ฟุกขอโทษแบบจริงใจ ขอโทษนะ ถึงรู้ว่าโมจะรักคนใหม่แล้ว แต่ขอฟังคลิปนี้ให้จบได้ไหม โม ฟุกรักโมนะ ถึงโมจะไม่กลับมา ก็จะรักเหมือนเดิม แม้วันคืนจะเปลี่ยนเวียนหมุนไป ยังคงคิดถึงเธออยู่ไม่รู้เพราะเหตุใด รักในวันวานที่ผ่านเลยล่วงไป แต่มองไปรอบกาย ฉันอยากมีเธอ แต่จะขอแก้ไขเรื่องราวของเรา กับสิ่งที่ฉันพลาดพลั้งที่ทำให้เธอต้องเสียใจ จะได้ไหมเธอ โปรดอย่าปล่อยมือฉัน อย่าจากไปไหนเลย แค่อยากให้เธอรู้ฉันยังรักเธอเหมือนเคย เสียงของหัวใจ ลำลองแต่เธอ อยากมีเธอเคียงข้างฉัน เหมือนเดิม ตลอดไป ถึงเห็นอย่างนี้ยิ้มอย่างนี้ มันก็เจ็บเลย มันเจ็บตรงนี้เว้ยโคตรเจ็บเลยเว้ย หมอคงรู้ดิ นิสัยกูเป็นไง โมน่ะ มีความสุข แต่ฟุก มีความเจ็บ ที่ไม่เหลือคนตัวเองรักเอาไว้ ฟุกอยากให้โมรู้เว้ย ฟุกรักโมแค่ไหนเว้ย กูถึงเสียตัดสินในคลิปนี้เว้ยที่โลกให้โลกเห็นเว้ยแต่ก็ให้โลกรู้เว้ยว่ากูรักมึงคนเดียวเว้ยโม มึงรู้ไหมโม ฟุกอยากเห็นโมเมนต์คลิปนี้ ช่วยเมนได้ไหม ช่วยฟังคลิปให้จบแล้วเมนนะ ขอบคุณ ที่รักกันตลอด และจะรักตลอดไป ขอบคุณมาก ที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมรัก และรักมากที่สุด รักทุกตัวสุดๆขอบคุณ ขอบคุณมาก